มาดูอีกหนึ่งแนวทางการให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนกันบ้างค่ะ ล่าสุดค่ะทางด้านของกระทรวงสาธารณสุขค่ะ ก็ได้ลงพื้นที่อำเภอบ้านกรวด จังหวัดบุรีรัมย์พบปะเยี่ยมให้กำลังใจแล้วก็มอบเครื่องอุปโภคบริโภคนะคะ ให้แก่ลูกเสือบุคลากรทางการลูกเสือ และพี่น้องประชาชน ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเองพี่บอล
ใช่ครับโดยทางด้านของนายเทวัญ
ค่ะ
ลิปตพัลลภนะครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยได้มีการลงพื้นที่ครับที่บ้านกรวดวิทยาคารอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ครับเพื่อพบปะเยี่ยมให้กำลังใจแล้วก็เป็นการมอบทั้งเครื่องอุปโภคบริโภคให้แก่ลูกเสือและบุคลากรทางการลูกเสือนะครับรวมถึงประชาชนจำนวนหนึ่งร้อยชุดครับ
ค่ะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการกล่าวว่ารัฐบาลมีความห่วงใยพี่น้องประชาชนที่บ้านเรือนได้รับความเสียหายและต้องอพยพไปอยู่ที่ศูนย์พักพิงชั่วคราวสนามช้างนะคะวันนี้ก็ได้มาให้กำลังใจครูอาจารย์บุคลากรทางการศึกษานักศึกษานักเรียนประชาชนพร้อมรับฟังปัญหาต่างๆของจังหวัดบุรีรัมย์พร้อมกับหานำข้าวสารอาหารแห้งเครื่องอุปโภคบริโภคมาแจกจ่ายให้กับผู้ประสบภัยด้วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งครอบครัวของนักเรียนครูผู้ปกครองซึ่งนักเรียนในพื้นที่ชายแดนเนี่ยจะต้องหยุดเรียนประมาณสองสัปดาห์หรือว่าครึ่งเดือนเลยทีเดียวนะคะจึงขอฝากไปยังผู้บริหารสถานศึกษาคณะครูได้ดูแลความปลอดภัยให้กับเด็กนักเรียนในพื้นที่รวมทั้งเพิ่มภาคการเรียนชดเชยให้กับนักเรียนที่ต้องหยุดเรียนไปทั้งนี้รัฐบาลกระทรวงศึกษาธิการพร้อมเยียวยาและให้กำลังใจประชาชนที่ได้รับผลกระทบในครั้งนี้อย่างเต็มที่ค่ะ
สำหรับพื้นที่ที่อำเภอบ้านกรวดครับมีเก้าตำบลหนึ่งร้อยสิบแปดหมู่บ้านมีประชากรทั้งหมดครับ เจ็ดหมื่นหกพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า คนแบ่งออกเป็น สองหมื่นสี่พันสามร้อยสามสิบ ครัวเรือนในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบครับจากเหตุการณ์ประทะตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมถึง ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีการอพยพประชาชนไปในพื้นที่ปลอดภัยแล้วครับโดยที่สำคัญเนี่ยอพยพไปถึง สองหมื่นเก้าพันหกร้อยเจ็ดสิบสอง คนไม่ประสงค์อพยพกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยหกสิบหก คนรวมถึงประชาชนครับผู้อพยพในพื้นที่เนี่ยมีกว่า สี่หมื่นหนึ่งพันสามร้อยสามสิบแปด คนพบลูกกระสุนปืนใหญ่ตกในพื้นที่เนี่ยกว่า สองร้อยห้าสิบเอ็ด ลูกมีผู้ได้รับบาดเจ็บ สาม คนครับจากกรณีดังกล่าวบ้านเรือนเสียหาย หก หลังรถยนต์เสียหายจำนวน สอง คันสัตว์เลี้ยงวัวควายนะครับมีการเสียชีวิต สอง ตัวแล้วก็บาดเจ็บ หนึ่ง ตัวโรงเรียนในพื้นที่ทั้ง สี่สิบเจ็ด แห่งปิดการเรียนการสอนในช่วงเวลาดังกล่าวและจะกลับมาเปิดโรงเรียนในวันที่ สิบสาม สิงหาคมนี้ครับ
ค่ะก็เป็นภาคของการศึกษานะคะที่ก็ได้รับการดูแลแล้วก็เยียวยาชดเชยกันไปนะคะซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญมากนะเรื่องของการศึกษาของเด็กแล้วก็พี่น้องประชาชนในพื้นที่บริเวณนั้นนะคะ
ครับ ใช่แล้วครับ